โอเค สวัสดีออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะ วันนี้สมาชิกของเราหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เพื่อนมีธุรกิจแล้วก็เขาเรียกว่าภารกิจนะคะ ที่จะไปต่างจังหวัดหรือจะเดินทางอยู่ ตอนนี้หลาย ๆ คนกำลังอยู่บนรถเดินทางอยู่นะคะ ที่แจ้งมาแล้วนะคะ อันดับแรกเลย เย็นนี้เดี๋ยวนะออนไลน์1คน onsite 2 4 6 7 7 คนนะคะ มีใครมี plan จะเดินทางไหมคะ ตอนเย็นนอกจากการเดินทางกลับบ้าน มีนะคะนักเรียน
ใช่ค่ะมีลม
เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะคะ รักษาสุขภาพด้วย อ่ะเดี๋ยววันนี้คาบนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาลูกเสือกันเป็นคาบสุดท้ายของปีนี้ พอมาน้อยๆ เรามีรู้สึกว่าเสียงต้องใช้พลังเยอะกว่าเดิมนะ
พวกกระจุกอยู่แบบนี้กันหมดเลย
เพราะว่าเหมือนเสียงมันรู้สึกว่าเสียงมันเดินทางไปไม่ถึงนักเรียนอะ จากปกติที่มี14คนอะพูดอย่างนี้พอทุกคนน่าจะได้ยิน พอกลายเป็นว่าอยู่ทางนู้นหมด มันจะต้องตะเบงเสียงเหมือนเสียงต้องเดินทางไปถึงตรงนั้น
นี่มันน่าเป็นตรงกลางได้
เดี๋ยวเลยต้องใช้เวลา8
นะคะ
นาทีในการเดินทาง
ก็มีข้อปั้นที่ใกล้ชิดอยู่ตรงนี้นะคะ
เข้าปั้นกับเนสกันหนกวัน
ใช่ข้อปั้นกับเนทที่จะได้ยินเสียงมิดชัดมากรวมถึงตาต้าด้วย ได้ยินเสียงชัดมากมาทีนี้คาบสุดท้ายของเราลูกเสือวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่ง ข้อปั้นเห็นเป็นสไลด์ไหมคะตอนนี้
นี่จบวันนี้เนี่ยจะไม่เจอพี่สายแล้วเหรอเนี่ย
เห็นครับ
เจอปีหน้าค่ะ
โอ้โหไม่ได้ดีมาก
ปีนี้จะไม่เจอพี่สายแล้ว
เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ในคุณตลอด
ปีหน้า ข้าวปั้นเห็น สไลด์ไหมคะ
อย่าให้เห็นปิด
ข้าวปั้นเห็นสไลด์ไหมเอ่ย
เห็นครับ
โอเค อ่ะเริ่มเลยค่ะ อันนี้เป็นคาบที่เท่าไหร่แล้ว เราเรียนมา 27 คาบแล้วนะคะสำหรับวิชาลูกเสือเนาะวันนี้สิ่งที่จะพูดนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของภาพรวมทั้งปีที่เราเจอมาเลยนะคะ ตอนนี้ใกล้จะก่อนที่จะเข้าเนื้อหาบทเรียนนะคะ ตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
30 ครับ
30 นะคะ สิ้นปีพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ใช้ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ใน1ปีบางคนบอกว่าโอ้โหพอมาถึงสิ้นปีแล้วดูระยะเวลาเป็นไงคะผ่านไปเร็วไหม ผ่านไปเร็วมากบางคนบอกว่าใน1ปีตั้งแต่มกราถึงธันวาเรายังอยู่กับโควิดเรายังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเรายังไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกใหม่กว่าเดิมเลยนะคะมันก็เป็นการปรับรูปแบบชีวิตไปไหนปีนี้ใครมีการตั้งเป้าหมายแล้วทำได้สำเร็จแล้วบ้าง
ผมครับ
คิวตั้งอะไรในปีนี้
ผมตั้งว่าผมมีแฟน10 คนแล้วตอนนี้ผมมี14แล้ว
อันนี้เป็นการตั้งเป้าหมายที่น่าหมั่นไส้มากเลย นะคะ น่าหมั่นไส้มากคนอื่นล่ะมีการตั้งเป้าหมายไหมในเรื่องอะไรก็ได้ มีไหมคะถ้ายังไม่มีปีหน้าลองตั้งเป้าหมายดูนะ
ขึ้นแดงีเขียวได้
ป หน้าลองตั้งเป้าหมายดู นะคะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องศูนย์รอ ปีนักเรียนบอกว่าตั้งเป้าหมายว่าจะไม่ติดศูนย์รอมิตรก็ตั้งเป้าหมายค่ะ
ไม่อยู่รอ
ไม่มิตรตั้งเป้าหมายว่าจะทำยังไงก็ได้จะให้เราไม่ติดศูนย์รอ
ไม่
แต่ว่าก็ต้องอยู่เป็นความพยายามของกี่ฝ่ายมิตรทำคนเดียวได้ไหม ไม่ได้อ้าวถ้าเกิดว่ามิตรสอนไปเต็มที่เลยแต่ว่านักเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่รู้เรื่องไม่ทำงานส่งอันนี้ก็เปล่าประโยชน์นะคะ
ได้
อันนี้เตรียมตัวนะคะทีนี้มาที่ลูกเสือของเราค่ะ สิ่งที่ผ่านมาตัวแรกเลยค่ะคำที่เราจะพูดนะคะอันนี้ก็คือคุณธรรมเดี๋ยวในห้องมีกี่คน7คน คุณธรรมหมายถึงอะไรตาต้าอ่านให้มิฟังหน่อย
คุณงามความดีที่ควรปฏิบัติ ตั้งเป้า คุณค่าอันดีงามที่อยู่ในจิตใจ ของคนและแสดงออกมาทางการกระทำที่ดีงาม
คุณธรรมนะคะคำแรกคุณธรรมเป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆด้วยกันนะคะ คุณธรรมเขาบอกว่ามันเป็นความดีที่ปฏิบัติมานะคะเป็นคุณค่าอันดีงามที่อยู่ภายในจิตใจส่งผลแสดงออกมาทางการกระทำของเราใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ในชีวิตเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะคะในเรื่องของคุณธรรมตรงเนี้ยแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าตัวเองมีคุณธรรมไหมเราเป็นคนมีคุณธรรมทุกคนมีคุณธรรมเป็นของ ที่ตั้งในตัวเราอยู่แล้วนะคะก็คือการแสดงออกลักษณะต่างๆของทางนักเรียนนั่นแหละตอนนี้นักเรียนใน1ปีที่ผ่านมาเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าเราได้บกพร่องในข้อไหนบ้างหรือเรามีบทเรียนในเรื่องไหนบ้างนะคะที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นในปีต่อๆไปเนาะอันนี้คุณธรรมเป็นความเขาเรียกว่าการประพฤติดีงามอะไรของเรานี่แหละมีคุณธรรมก็ต้องต่อมาด้วยจริยธรรม นะคะจริยธรรมก็เป็นธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติกล่าวคือมันก็เป็นกฎแห่งความประพฤตินั่นเองนะคะหลักการความแนวจริงที่ มีความ เขาเรียกว่าประพฤติปฏิบัตินะคะเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัตินั่นเองคุณธรรมก็ต้องมาควบคู่กับจริยธรรมนักเรียนจะได้ยินสองคำนี้ควบคู่กันเสมอนะคะคนหนึ่งคนจะต้องมีทั้งเป็นคนที่มีคุณธรรมและจริยธรรมตามที่เราเรียนมาในทาง วิชาพระพุทธศาสนา เราได้เรียนมาแล้วคุณธรรมและจริยธรรมในความคิดของนักเรียนมันคืออะไรคนแบบไหนเราถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วเป็นจริยธรรมแบบดีไม่ดีแตกต่างกันยังไง
คนแบบ
คนแบบคิวไหนจำกัดความแบบคิวซิคิวเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมมากเลย ไหนยกตัวอย่างการประพฤติของคิวซิแบบไหนที่เป็นจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรม
ยกตัวอย่างอะไรนะคะ
ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างคิวนี่แหละ เอาคิวบอกว่าผู้เป็น มีคุณธรรมจริยธรรมคิวบอกว่าเป็นผมเอง
ผมน่าเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ทำการบ้านทุกวันไม่เคยพักงานอะไรเลย
โอ้ขีดเส้นใต้ข้อสุดท้ายเลยค่ะ
แล้วก็
ไม่เคยค้างงานอะไรเลย
แล้วก็รักเดียวใจเดียว
ขีดเส้นใต้ประมาณ100 เส้นแล้วก็ไฮไลท์สีแดงๆไว้
แล้วก็รักเดียวใจเดียว
ไปไกลแล้วนะคะตอนนี้ดึงคิวกลับมาค่ะ ดึงคิวกลับมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะและของเด็กๆเด็กๆเคยอันนี้ไหมเห็นคุณธรรม8ประการ คุณธรรม8ประการถ้าอย่างตอนเด็กๆเนี่ยในวันเด็กใกล้จะถึงวันเด็กแล้วค่ะตอนนี้เรายังเป็นเด็กอยู่ไหม ยังถือว่าเป็นเด็กอยู่วันเด็กวันที่เท่าไหร่คะหรือวันไหนของปี วันเด็กตรงกับวันที่เท่าไหร่หรือเราจะดูช่วงไหนของปี
วันเสาร์วันที่ 8 มกราคมครับ
เสาร์ข้าวปั้นดูมาเรียบร้อยแล้วนะคะปีนี้วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่8มกราคมก็คือเสาร์ที่2ของปีนั่นเองเสาร์ที่2ของปีเดือนมกราคมนะคะจากเดิมตอนเด็กๆที่เราท่องกันเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่กี่อย่างด้วยกัน10อย่างนะคะพูดถึงตรงนั้นบางข้อนะคะอยู่ที่คุณธรรม8ประการของเด็กเช่นกันนะคะมาดูคุณธรรมข้อแรกความขยันค่ะอันนี้ฝากไว้ให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติเลยความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะแล้วก็ใช้ความขยันเนี่ยควบคู่กับปัญญาในการวิเคราะห์แก้ปัญหาถามว่าความขยันจำเป็นมากไหมกับเรา จำเป็นอย่างที่นักเรียนเคยได้ยินอย่างที่มิตรเคยบอกไปว่าคนเก่งไม่น่ากลัวเท่าคนขยัน หมายความว่าถ้านักเรียนเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วเรารู้ตัวว่าเรามีพรสวรรค์
ผมรู้ว่า
ถ้าเกิดพรสวรรค์นั้นมันไม่ได้ถูกใช้มันไม่ได้ถูกขัดเกลาพัฒนาไปเรื่อยๆถามว่าพรสวรรค์นั้นหายไปได้ไหม
หายได้
หายไปได้เช่นเดียวกันกับคนที่มีความขยันเกิดมาไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้เลยแต่ฝึกฝนจนช่ำชองชำนาญจนเกิด เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเลยอย่างเช่นคิวพรสวรรค์ของคิวคืออะไร
ครับ
คิวคิดว่าพรสวรรค์ของตัวเองคืออะไร
อ่า
เล่นเกมเก่งไหม
เก่งครับครับ
เก่งมากแล้วทำไมคิวถึงเล่นเกมเก่งเพราะอะไรคะ
ครับ
เพราะคิวนานๆเล่นทีหรือว่าเล่นบ่อยๆ
เก่งครับ
เพราะคิวเล่นเก่งข้ามไปที่คนอื่นบ้างนะข้ามคิวไปอย่างการเล่นเกมของนักเรียนเหมือนกันที่นักเรียน ชอบพูดว่าลงแรงบ่อยๆนั่นแหละค่ะเวลาเราลงแรงเนี่ยก่อนที่จะไปกล้าลงแรงได้นักเรียนมีการฝึกฝนไหม
ไม่ต้องฝึกครับปล่อยเลย
ไม่ฝึกเลยตีลงไปเลย
ไม่
แพ้ก็คือแพ้
ไม่
นะคะการเล่นแต่ละอย่างการเล่นแต่ละอย่างนั่นแหละค่ะมันเป็นการฝึกฝนเช่นเดียวกับข้อนี้ที่ยกตัวอย่างมาคือการขยันนะคะไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะคะรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยถ้าเราเป็นคนที่มีความขยันเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง นะคะ ข้อแรกความขยันเราได้มาละต่อมาการประหยัดอดออมเราได้ยินคำนี้มาตลอดการประหยัดในที่นี้หมายถึงอะไรนักเรียนเราต้องแบบโอ้โหถึงขั้นอดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะเก็บเงินไหม ไม่ในการประหยัดในที่นี้นะคะเรา ใช้คำว่ารู้จักคุณค่าของสิ่งที่เราใช้สิ่งที่เรามี ไม่จนแบบมันฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ประหยัดจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือไปรบกวนผู้อื่นนะคะอย่างเช่นพูดถึงเกมก็ต้องการเติมเกมเช่นเดียวกันเกมในที่นี้มันก็คือความสุขของนักเรียนอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะเราไม่สามารถที่จะไปดูถูกความสุขของคนอื่นได้ว่ามันเป็นสิ่งไร้สาระหรือว่ามันไม่มีประโยชน์ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างความสุขของคิวคือการเติมเกมอย่างนี้เป็นต้นนะคะการเติมเกมของคิวคิวก็ต้องรู้ด้วยว่าคิวเติมไปเนี่ย มันทำให้คิวเดือดร้อนไหมหรือว่ามันไปรบกวนพ่อแม่ผู้ปกครองไหมแต่ถ้าคิวใช้จาก เงินในแต่ละวันที่คิวประหยัดอดออมมาแล้วไม่ได้ทำให้คิวแบบต้องอดข้าวที่จะไปเติมเกมอย่างนี้ นะคะก็ไม่ส่งผลอะไรถือว่าเราก็เป็นคนที่รู้จักคุณค่าของของแล้วก็ประหยัดแล้ว นะคะหรือบางคนอย่างเงี้ยเมื่อก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยนักเรียนเคยได้ไปแบบคอนเสิร์ต อะไรไหม อายุถึงหรือยังเราเวลาเข้าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะเวลาเขามาจัด คอนเสิร์ตอะไรนะ ฟูจิไปคอนเสิร์ตไหนไหม ไม่ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเลยก่อนหน้านี้ออนหรือว่าตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
เด็กอยู่นี่เด็ก
เรายังเด็กอยู่นะคะ
ไม่ตอนนั้นเป็นเด็กดีอยู่เนี่ย
ยังไม่คอนเสิร์ตยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยเคยได้ยินคำว่ากดบัตรคอนไหม บิ๊กเมาน์เทนก็เช่นกันนะคะบิ๊กเมาน์เทนกว่าจะกดได้หรือบัตรคอนเสิร์ตศิลปินดาราต่างๆนะคะอันนั้นก็เหมือนกันเนาะอันนั้นก็ ประหยัดอดออมเพื่อที่จะได้สิ่งที่เราต้องการมานะคะอันนี้ต่อมาความซื่อสัตย์คำนี้เคยพูดแล้วความซื่อสัตย์ในที่นี้นะคะไม่ใช่เฉพาะ ต่อ เพื่อนต่อตัวเองนะคะแต่ยังรวมถึงความซื่อสัตย์ทุกๆสิ่งทุกอย่างเลยทั้งความคิดแล้วก็คำพูดนะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์นี้บอกเราว่าถ้าเริ่มต้นด้วยทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยมันก็จะสามารถดำเนินความสัมพันธ์นั้นไปได้นะคะทั้งต่อวิชาชีพเองหรือต่อหน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะข้อที่3ในเรื่องของความซื่อสัตย์ตอนนี้เราผ่านมา3ข้อละมาถึง ข้อที่4บ้าง ซีอ่านให้นิดหน่อยค่ะข้อที่4
กฎระเบียบ กฎระเบียบ ทั้งต่อตนเองและสังคม สถานการศึกษา สถาบัน องค์กร และประเทศชาติ โดยที่ประพฤติดีปฏิบัติตามอย่างเต็มใจและตั้ง
ระเบียบวินัยนะคะคำนี้เราเคยได้ยินตลอดเลยของการเป็นนักเรียนนะคะสถานที่แต่ละที่มีกฎและมีระเบียบที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนั่นหมายความว่าเวลานักเรียนไปอยู่ในสังคมไหนเราจะต้องทำตามปฏิบัติตามกฎระเบียบในสถานที่แห่งนั้นนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องยึดตัวเองเป็นหลักฉันคิดว่าความคิดนี้ถูกต้องแล้ว ฉันก็จะไม่ทำตามกฎระเบียบอันนั้นการมีกฎระเบียบเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ให้คนอยู่ร่วมกันอย่างกฎหมายบ้านเราอย่างเงี้ยกฎหมายบาง กฎหมายก็เพื่อที่จะทำไงคะควบคุมความประพฤติถูกไหมรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้แต่กระทั่งกฎของโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะถ้าเกิดว่าโรงเรียนปล่อยไปโดยที่ไม่ได้มีกฎมีระเบียบนักเรียนจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเกิดซ้อนๆอยู่ไม่ได้มีกฎบอกว่าอย่างการเรียนในคาบแต่ละคาบคุณครูเขาก็จะตั้งกฎในการเรียนถูกต้องไหมคะอย่างถ้าตั้งใจเรียนเวลาเรียนห้ามเอาวิชาอื่นขึ้นมาอย่างนี้แล้วนักเรียนยังจะเอาวิชาอื่นขึ้นมาอีกส่งผลยังไงคะทำ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆยกตัวอย่างใช่ เราก็จะไม่ได้เอาความรู้ในวิชาคาบนั้นนะคะก็เลยต้องมีกฎระเบียบขึ้นมานะ ไม่ได้เจาะจงอันนี้แบบพูดโดยรวม พูดโดยรวมไม่เรานั่งไปอยู่ตรงนั้นพอดีไงสายตามก็ต้องเลยไปแบบนี้ มีไม่ได้เจาะจงไม่ได้ว่าอะไรคุณติเลย นะคะข้อที่4ความสุภาพห้องนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีความสุภาพนอบน้อม นะคะเป็นระเบียบเรียบร้อย จริงๆตั้งแต่สัมผัสมาได้รับคำชมจากคุณครูหลายๆคนเรามีไม่รู้หรอกมิตรเคยสอนบางคนเนี่ยมิตรจะเคยสอนเราตอนเราอยู่ประถมใช่ไหมป.5 แล้วเราก็ไม่เจอกันเลยจนมาถึงอีกทีม.2 นะคะมิตรก็จำภาพตอนเด็กๆของเราได้ลางๆบ้าง นะว่าบางคนอยู่ห้องไหนอะไรยังไงนะคะแต่จำภาพปัจจุบันเนาะเราเป็นคนที่มี กิริยามารยาทเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ทุกคนครูทุกท่านเนี่ยเอ็นดูเรา เอ็นดูเรานะคะ มามีความสุภาพเนาะฝากไว้ต่อมาสะอาดอันนี้สำคัญเช่นกันในสถานการณ์โควิด -19 เช่นนี้นะคะการรักษาความสะอาด รวมไปถึงการป้องกันตัวเองของนักเรียนด้วยอย่างช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องเดินทางถูกไหม แล้วก็เดี๋ยวออนไลน์กับ onsite นะคะถ้าเป็นออนไลน์ตอนนี้ในกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนจะเห็นแล้วล่ะในช่วงของการที่แจ้งไปว่าเราจะปรับรูปแบบการเรียนเป็นแบบออนไลน์1สัปดาห์นะคะบอก onsite ด้วยสำหรับนักเรียนที่ยังไม่เห็นในไลน์กลุ่มนะคะอย่างที่แจ้งไปเมื่อวานว่าเราจะเปลี่ยน ในกลุ่มออนไลน์ในกลุ่ม onsite อะค่ะที่มีส่งไปให้ ส่งข้อมูลรายละเอียดในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนที่เมื่อวานมิตรบอกว่าจากวันที่4ถึงเราหยุดวันที่เท่าไหร่4ถึง7เราจะเปลี่ยนเป็นเรียนแบบ ออนไลน์ทั้งหมดถูกต้องไหมคะแล้วสัปดาห์ต่อมาจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องสอบถ้าใครประสงค์ที่จะสอบที่โรงเรียนนักเรียนแจ้งมิตรด้วยหรือถ้าใครจะสอบที่บ้านแจ้งด้วย นะคะ แล้วก็การตรวจ ATK ก็จะมีการปรับรูปแบบไปจากเดิมที่เราตรวจ2สัปดาห์1ครั้ง หลังจากนี้จะเป็นการสัปดาห์ละครั้ง เราจะต้องสวอปทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะคะเพื่อความปลอดภัยของเราที่เมื่อเช้าล่าสุดตอนนี้โอไมครอนกระจายไปกี่จังหวัดละ33 จังหวัดทั่วประเทศเกือบครึ่งเลยนะคะตีว่าเป็นครึ่งหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่มันใกล้ๆกันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรักษาความสะอาดรักษามาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ต่อมาความสามัคคีในห้องเราห้องนี้มีความสามัคคีไหมคะ
มีครับ
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ทะเลาะวิวาทกัน มีการพูดคุยกันด้วยความเป็นเหตุเป็นผล ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันจากการสังเกตเนี่ยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราทำได้ดีแล้วนะคะช่วยกันเรียนใครเพื่อนคนไหนไม่เข้าเรียนนักเรียนตามงานด้วยนะคะอันนี้ก็ถือเป็นความสามัคคีอย่างหนึ่งในห้องเรียนเช่นเดียวกันนะคะ ผ่านไปข้อสุดท้ายใกล้จะจบแล้วค่ะในเรื่องของคุณธรรมที่จะฝากไว้ ข้อที่8การมีน้ำใจ ความมีน้ำใจในที่นี้ใช้ได้กับทุกเรื่องทุกคนแล้วก็ ทุกเหตุการณ์นะคะยกตัวอย่างตอนนี้ในการเรียนของเรานะคะการมีน้ำใจอาจจะช่วยเพื่อนจดเลคเชอร์ไม่ใช่จดเลคเชอร์แบบทำงานให้เพื่อนเลยนะไม่ใช่นะจดเลคเชอร์งานที่เพื่อนจะต้องทำค่ะให้เพื่อนว่าอ๋อเพื่อนขาดงานอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเพื่อนเราทำไม่ทันอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนทำงานไม่ทันมิตรบอกว่าเราจะต้องเป็นคนมีน้ำใจมีความสามัคคีเขียนให้เพื่อนตั้งแต่บรรทัดแรกถึงบรรทัดสุดท้ายอันนั้นเป็นการรักเพื่อนในทางที่ผิดนะคะถ้าเรารักเพื่อนเราต้องให้เพื่อนทำเอง
อันนี้สถานที่
ไม่ เราต้องช่วยเพื่อนทำเองนะหรือ
ทำไม่ได้แต่ต้องสอนไปด้วย
ถูกต้องอันนี้ทำนะ จริงๆแล้ว
มันก็ไม่ควรอยู่ดี
ก็ไม่ควรอยู่ดีนะคะแต่ถ้าจะสอนด้วยอันนี้ก็ยังมีข้อดีอยู่นะคะทางที่ดีเราต้องทำด้วยตัวเองนะคะในทุกๆเรื่องเลยแล้วทีนี้8คุณธรรมข้อนี้นะคะเป็นคุณธรรมที่นักเรียนจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันฝากในคุณธรรมเหล่านี้ไปด้วยและก็ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะวันสิ้นปี เดี๋ยวจะอ่านคำอวยพรให้ถือเป็นอวยพรให้นักเรียนไปเลยนะคะ ขออวยพรให้ปีที่กำลังจะมาถึงนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ทั้งความสุขสันต์ความรักใคร่ความสงบสุขมีความสุขห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บมีพลังมีแรงในปีใหม่นี้เสริมให้คิดสิ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายอย่างราบรื่นนะคะ สาธุสาธุด้วยนะคะและที่จะจากกันไปช่วงนี้มาเช้าๆนักเรียนได้ยินเสียงบทเพลงไหมคะ บทเพลงอะไรที่เปิดอยู่ทุกวัน
พรปีใหม่ พรปีใหม่ครับ
อะไรนะคะข้าวปั้น
พรปีใหม่
อุ้ยทำไมข้าวปั้นเก่งจังเลยข้าวปั้นตอบว่า
บทเพลงพระราชนิพนธ์
อุ้ย
พรปีใหม่
ข้าวปั้นเก่งมากเลยข้าวปั้นตอบว่าชื่อเพลงอะไรนะคะข้าวปั้น
พรปีใหม่
พรปีใหม่นักเรียนเคย ดูหนังอันนี้ไหมคะที่วีวิโอเลตแสดง พรจากฟ้าหรือเปล่าก่อนนั้น เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังค่ะดูเนื้อเพลงก่อน อะไรลองอ่านซิลองอ่านเป็นบทร้อยแก้ว สวัสดีวันปี ใส่ทำนองละเอาทัน
ให้บรรดาเราทาใหม่เริ่มใหม่ก่อน
เดี๋ยวพร้อมกัน
ครูครับเริ่มใหม่ก่อน
ข้าวปั้นค่ะข้าวปั้นขอเริ่มก่อนทุกคนฟังข้าวปั้นข้าวปั้นเริ่มค่ะ
เริ่มใหม่ก่อน สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤทธิ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทิน
เก่งมาก ให้ข้าวปั้นค่ะ ร้องได้ไพเราะมากเลยนะคะ เอาไปเลย ยกนิ้วโป้งให้เลย เพื่อนๆปรบมือให้ข้าวปั้นเลยข้าวปั้นเห็นเพื่อนๆไหมเดี๋ยวนี้ข้าวปั้นรู้เพื่อน นี่
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและเอาไปเลยอีกสองนิ้วโป้ง
นี่เพื่อนๆปรบมือให้ข้าวปั้นข้าวปั้นร้องเพราะมาก นะคะมารอบนี้ข้าวปั้นเป็นตัวแทนร้องให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันบ้าง เอาแล้วเอาแล้วร้องพร้อมกัน ใช่เดี๋ยวจะเปิดเป็นเพลงให้ด้วย เพลงอยู่ไหนเอ่ย
One, two, three, four.
อันนี้ขอ เป็นแบบอันนี้ไง
สวัสดีวันปีใหม่พา
เอาไม่เลยเหรอ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
คำถาม
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกเมื่อชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
จากไหม
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
เบิร์ดอายุเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เอออันเนี้ย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกเมื่อชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
นะพี่เบิร์ด
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
วันนี้ในหลายปีที่แล้ว
ผมว่าพี่เบิร์ดใครหล่อมา
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
โอเค เพลงจบแล้วนะคะ จริงๆมีอีกหนึ่งคลิปให้ดูเป็น วิดีโอการ์ตูน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถูกต้องนะคะ อย่างที่ ปีใหม่บอกนะคะ ก็คือการให้ความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นเนี่ย มันไม่มีวันที่จะสิ้นสุด ยิ่งถ้าเราได้ช่วยเหลือใคร เห็นเขาได้ความสุข เรายิ่งเป็นไงคะ รู้สึกดีไปด้วยเนาะ เหมือนกิจกรรมของเราก่อนหน้านี้ตอนนักเรียนเคยไปแบบค่ายอาสาอะไรอย่างนี้ไหม เรายังไม่เคยไปเนาะแต่ก่อนเนี่ยมิตรได้เคยไปค่ายอาสาตามโรงเรียนที่เขาเป็นชนบทอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปให้ความช่วยเหลือ เราทำให้เด็กๆพวกนั้นมีความสุขเนี่ย กลายเป็นว่าถึงเราจะเหนื่อยมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าโอ้โหได้รับความสุขกลับมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะอ่ะเหลือเวลาอีกนิดเดียวละ เดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวกันนะคะ เด็กๆออนไลน์ข้าวปั้นและเนสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะจบภาพนี้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่อีกทีปีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู
สวัสดีครับ
โต สวัสดีค่ะ